สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับวันนี้เป็นคลิปรีวิวนั่งรถไฟไปสนามบินอีกแล้วครับเราทำรีวิวนั่งรถไฟไปสนามบินเนี่ยมาสองครั้งแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะลองขึ้นรถไฟจากทางฝั่งธนกันบ้างนะครับเราอยู่แถวตลิ่งชันครับเป็นที่ตั้งของชุมทางตลิ่งชันแล้วก็สถานีรถไฟชานเมืองสายสีแดงนะครับ ซึ่งสถานีตลิ่งชันเนี่ยก็เป็นสถานีปลายทางของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อนครับหรือว่าสายบางซื่อตลิ่งชันนั่นเองตอนนี้เขาก็ทำโครงการมาถึงแค่ตลิ่งชันอยู่ครับ ซึ่งวันนี้เราก็เลยจะมาลองว่าถ้าเกิดเราขึ้นรถไฟจากแถวตลิ่งชันเนี่ยไปยังดอนเมืองเนี่ยจะใช้เวลากี่นาทีนะครับตอนนี้ก็มาซื้อตั๋วนะครับเราสามารถเลือกซื้อตั๋วถึงปลายทางที่สถานีดอนเมืองหรือสถานีบนสายไปยังรังสิตได้เลยนะครับ ซื้อทีเดียวนะครับก็สี่สิบสองบาทครับถึงดอนเมืองเลยแต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนรถที่ สถานีกลางบางซื่อก่อนครับก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยก็ได้ตั๋วเป็นโทเค็นมาแล้วก็แปะเหรียญตรงที่ประตูก็เดินเข้าไปยังชานชาลาของสถานีตลิ่งชัน เนื่องจากว่าตอนนี้สถานีตลิ่งชันเป็นสถานีปลายทางของ ระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะครับก็เลยมีทางไปชานชาลาแค่ชานชาลาเดียวคือชานชาลาที่หนึ่งเนี่ยก็จะคือมุ่งหน้าเข้าไปยังสถานีกลางบางซื่อนะครับเรามาถึงสถานีเนี่ยเกือบเกือบสามโมงครับแล้วก็รถไฟจะออกเวลาสามโมงตรงครับ สิบห้านาฬิกาพอดีครับ เราก็เดินขึ้นมายังรถที่จอดรออยู่ที่ชานชาลาสถานีนะครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เป็นช่วงบ่ายๆของวันจันทร์นี่คือหน้าตาภายใน ตู้ของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงครับเป็นตู้โดยสารแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีชั้นวางของด้วยนะครับ แล้วก็มีที่นั่งอยู่สองฝั่งมี ราวแล้วก็มีที่จับสำหรับผู้โดยสารที่จะยืนนะกรณีที่รถไฟแน่นๆนะครับ สำหรับสาย บางซื่อตลิ่งชันเนี่ยตอนนี้ก็มีสถานีอยู่แค่สี่สถานีครับคือสถานีสถานีกลางบางซื่อนะครับเป็นสถานีต้นทางแล้วก็ถัดมาก็เป็นสถานีบางซ่อนสถานีบางมะปรุแล้วก็สถานีปลายทางที่ตลิ่งชัน ตอนนี้ก็สามโมงตรงนะครับรถไฟจะออกเดินทางแล้ว รถไฟก็ค่อยๆเคลื่อนออกมาจากที่สถานีตลิ่งชันนะครับมองไปทิวทัศน์สองข้างทางก็เป็นบรรยากาศของ แถวแถวย่านตลิ่งชันซึ่งก็เริ่มเริ่มจะออกมาชานเมืองหน่อยนะครับแล้วก็อยู่ไปทางฝั่งตะวันตกของกรุงเทพหรือว่าฝั่งธนบุรีนั่นเองวันนี้ก็มาลองอย่างที่บอกครับมาลองว่าถ้าเกิดว่าเดินทางจากแถวแถวนี้นะครับแถวแถวด้านทิศตะวันตกของกรุงเทพเนี่ยเพื่อไปยังสนามบินดอนเมืองเนี่ยจะใช้เวลานานเท่าไหร่ครับโดยรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง จากสถานีตลิ่งชันครับรถไฟก็วิ่งขนานกับทางด่วนสายทางพิเศษศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกนะครับแล้วก็ข้ามคลองบางกอกน้อยนะครับ แล้วก็ผ่านแถวๆช่างชุ่ยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่สถานีถัดไปเป็นสถานีที่สอง นี่ก็เป็นสถานีที่สองนะครับคือสถานีบางบำรุนะครับรถไฟก็กำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่สถานีรับส่งผู้โดยสารที่บางบำรุแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวออกเดินทางต่อเข้าไปยังที่สถานีกลางบางซื่อสำหรับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อนเนี่ย สถานีที่อยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าฝั่งธนบุรีเนี่ยก็มีแค่สองสถานีนะครับตอนนี้คือสถานีตลิ่งชันที่เราออกเดินทางมาแล้วก็สถานีบางบำรุ รถไฟกำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมองออกไปทางด้านขวาเนี่ยเราจะเห็นอาคารรัฐสภาหลังใหม่นะครับแล้วก็ตรงนั้นคือริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบริเวณกฟผ.นะครับแล้วก็สะพานพระรามเจ็ดครับเราก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บนสะพานที่คู่ขนานไปกับสะพานพระรามหกซึ่งเป็นทางรถไฟเดิมนะครับ จากฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทางตะวันตกของกรุงเทพหรือว่าฝั่งธนบุรีเนี่ยเราก็กำลังจะข้ามกลับไปยัง ฝั่งที่ตะวันออกของแม่น้ำนะครับหรือว่าฝั่งพระนครนั่นเองเพื่อเข้าไปยังสถานีกลางบางซื่อ แต่ก่อนจะถึงสถานีกลางบางซื่อเนี่ยรถไฟจะจอดอีกหนึ่งสถานีนะครับตามเส้นทางก็คือสถานีบางซ่อนนะครับซึ่งสถานีบางซ่อนเนี่ยจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วยนะครับ นี่ก็คือสถานีบางซ่อนครับเป็นสถานีที่สามครับบนเส้นทางรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อนครับหรือว่าเส้นทาง บางซื่อตลิ่งชันจริงๆแล้วโครงการของเส้นทางนี้จะมีสถานีมากกว่านี้แล้วก็ขยายยาวไปมากกว่านี้ครับแต่ว่าตอนนี้ปลายทางอยู่แค่ สถานีตลิ่งชันอยู่นะครับ แล้วเราก็ข้ามคลองประปานะครับ ข้ามถนนประชาชื่นแล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าตรงเข้าไปยังสถานีกลางบางซื่อ มองไปตอนนี้ก็จะเห็นตัวอาคารสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับก็เป็นปลายทางของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อนจากตลิ่งชันนะครับมายังสถานีกลางบางซื่อเห็นอู่ที่จอดบรรดารถไฟฟ้าสายสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เห็นสถานีขนส่ง จตุจักรนะครับหรือว่าหมอชิดสองนั่นเองสำหรับ สถานีขนส่งรถบัสนะครับรถทัวร์ต่างๆและเราก็วิ่งเข้ามาจอดที่สถานีกลางบางซื่อนะครับก็จะกลายเป็นศูนย์กลางของ การขนส่งทางรางแล้วก็การคมนาคมของกรุงเทพในอนาคต และที่สถานีกลางบางซื่อครับเราก็จะต้องเปลี่ยนสายนะครับลงจากชานชาลาที่รถไฟจากทางตลิ่งชันเนี่ยมาจอดครับแล้วก็เปลี่ยนไปอีกชานชาลาหนึ่งเพื่อไปยังรถไฟชานเมืองสายสีแดงที่เป็นสายสีแดงเข้มครับคือมุ่งหน้าไปทางรังสิตนั่นเอง รถไฟมาถึงที่สถานีกลางบางซื่อนะครับในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีครับก็ใช้เวลาเดินทางจากตลิ่งชันมาแค่สิบแปดนาทีนะครับ ก็มองหาป้ายสายไปบางซื่อรังสิตนะครับเป็นรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอีกสายหนึ่งคือไปทางรังสิตก็ขึ้นที่ชานชาลาสามก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปนะครับเพราะว่าเราจะไปยังสถานีที่ดอนเมืองนะครับซึ่งเป็นสถานีที่เชื่อมต่อเข้าไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองนั่นเองตามจุดมุ่งหมายของเราในการเดินทางครั้งนี้ครับคือนั่งรถไฟจากตลิ่งชันไปดอนเมืองตอนนี้ก็มาอยู่ที่ชานชาลาสามนะครับแต่ว่ารถไฟยังไม่มาครับเวลาตอนนี้คือ สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับรถไฟขบวนถัดไปเนี่ยจะออก สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที ตอนนี้รถไฟก็วิ่งเข้ามาจอดเทียบชานชาลาแล้วนะครับ เป็นรถไฟที่จะเดินทางออกตอน สิบห้าสี่สิบ เพื่อมุ่งหน้าไปยังดอนเมือง แล้วก็ขึ้นรถไฟนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือนะครับ จากสถานีกลางบางซื่อเนี่ยไปยังสถานีดอนเมือง สำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มนะครับ บางซื่อรังสิตที่เราทำรีวิวเดินทางเข้าออกเข้าออกสนามบินดอนเมืองเนี่ยเราทำไปหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาสรุปสั้นๆอีกครั้งครับ จากสถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็จะผ่านสถานีต่างๆ เช่นสถานีจตุจักร วัดเสมียนนารี บางเขน ทุ่งสองห้อง หลักสี่ การเคหะ แล้วจะถึงสถานีดอนเมือง ซึ่งจะเชื่อมต่อกับสนามบินดอนเมือง เราก็จะลงที่นั่นนะครับ แต่ว่าจะมีอีกสองสถานีถัดไปตามเส้นทางนะครับ คือสถานีหลักหกนะครับ แล้วก็ไปปลายทางที่สถานีรังสิต สำหรับเส้นทางรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงที่จากบางซื่อไปยังรังสิตก็จะวิ่งขนานไปกับถนนวิภาวดีรังสิตครับ แล้วก็ทางด่วนดอนเมืองโทเวนั่นเอง ตอนนี้ก็เห็นทางด่วนครับ เห็นรถบัสเมื่อกี้รถเมล์เมื่อกี้วิ่งอยู่บนทางด่วน รถไฟก็วิ่งจอดแวะตามสถานีต่างๆครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีหลักสี่ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นสถานีการเคหะ ซึ่งก็จะตรงกับบริเวณแถวร้านเจเล้งแถวท่านทิศใต้ของสนามบินดอนเมืองครับ สำหรับใครที่มาติดต่อพวกร้านเจเล้งพวกคลังสินค้าเนี่ยก็ลงที่สถานีการเคหะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเข้าอาคารผู้โดยสารของสนามบินดอนเมืองเนี่ยให้ลงที่สถานีดอนเมืองนะครับ จะมีทางเชื่อมต่อเข้าสนามบิน ตอนนี้ก็เห็นเครื่องบินจอดแล้วนะครับ เห็นบรรดาอาคารคลังสินค้า แล้วก็เดี๋ยวถัดไปจะเห็นอาคารผู้โดยสารของสนามบินดอนเมืองท่าอากาศยานดอนเมือง ซึ่งบนจอเนี่ยก็จะมีข้อมูลบอกนะครับว่าที่สถานีดอนเมืองเนี่ยจะเชื่อมต่อไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองได้ แล้วก็จะมีเสียงประกาศด้วยนะครับ เมื่อเดินทางถึงดอนเมืองว่า ถ้าเกิดผู้โดยสารจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยให้ลงที่สถานีนี้ เราก็มาถึงสถานีดอนเมืองเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบหก นาทีนะครับ ถ้าเกิดนับจากการเดินทางมาจากสถานีกลางบางซื่อ แต่ว่าถ้าเกิดนับจากต้นทางที่ตลิ่งชันนะครับ เราก็ใช้เวลาเดินทางมา ห้าสิบหก นาทีครับ รวมเวลาเดินเปลี่ยนสายแล้วก็รอรถไฟที่สถานีกลางบางซื่อด้วย ก็ลงจากชานชาลานะครับ มายังชั้นที่เป็นชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารนะครับ ที่นี่ตอนนี้เขามีป้ายติดบอกนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าจะไปยังสนามบินดอนเมืองท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยจะต้องเดินไปทางไหนนะครับ จะมีสะพานเชื่อมต่อไปยังตัวอาคารผู้โดยสารของสนามบินนะครับ แล้วก็มีป้ายบอกว่าทางเชื่อมเข้าสนามบินเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลานี้ถึงเวลานี้นะครับ ในช่วงเวลานี้ก็เปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงเที่ยงคืน ที่ทางออกก็ใช้ตั๋วที่เป็นเหรียญนะครับ ซึ่งเราซื้อแล้วก็ถือมาแปะมาตั้งแต่สถานีตลิ่งชันเนี่ยมาหยอดลงในประตูทางออกครับ ประตูก็จะเปิดให้เราเดินออกจากตัวสถานี แล้วก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปยังสนามบินดอนเมืองต่อครับ มีป้ายบอกครับ ไปสนามบินเข้าทางนี้ ตอนนี้เราอยู่คนละฝั่งของถนนวิภาวดีรังสิตกับตัวอาคารสนามบินนะครับ ก็จะมีสะพานแล้วก็ทางเชื่อมข้ามเข้าไป ถ้าเกิดเปรียบเทียบจากรีวิวแรกสุดเลยครับที่เรามาทำตอนที่เขาเปิดให้ทดลองใช้ทดลองนั่งฟรีเนี่ยตอนนี้ป้ายบอกทางเข้าสนามบินเนี่ยก็มีการติดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าทางเดินเข้าสนามบินเนี่ยเมื่อลงจากรถไฟฟ้าแล้วต้องเดินทางไหนต่อนะครับเราก็เดินข้ามถนนวิภาวดีรังสิตครับแล้วก็ มายังทางเชื่อมเข้ายังอาคารผู้โดยสารของสนามบินนะครับ แต่ว่าก็เป็นระยะทางที่ต้องเดินไกลพอสมควรนะครับ โดยทางเชื่อมระหว่างสถานีรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงสถานีดอนเมืองแล้วก็อาคารผู้โดยสารของสนามบินดอนเมืองเนี่ยจะเชื่อมมาตรงแถวๆอาคารจอดรถเจ็ดชั้นครับซึ่งจะเชื่อมต่อกับอาคารผู้โดยสารอาคารสองนั่นเองนะครับจะเชื่อมมาที่ชั้นสองตรงนี้นะครับถ้าเกิดจะลงไปขาเข้าก็ลงไปชั้นหนึ่งถ้าเกิดจะขึ้นไปขาออกคือชั้นที่เช็คอินเพื่อขึ้นเครื่องเนี่ยก็ขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับ เรามาถึงที่เคาน์เตอร์เช็คอินเลยเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณสักสี่โมงสิบนาทีนะครับถ้าเกิดรวมเวลาทั้งหมดเลยตั้งแต่เดินทางออกมาจากสถานีต้นทางที่ตลิ่งชันเนี่ยมาจนถึงที่เคาน์เตอร์เช็คอินที่อาคารผู้โดยสารอาคารสองเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดสิบนาทีนะครับรวมเดินด้วยจากสถานีรถไฟมายังที่อาคารผู้โดยสารนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ